สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ก่อนอื่นก็ ต้องขอแสดงความ ยินดีกับคุณลูกหมีนะครับที่วันนี้ได้ มีวันเกิดครบรอบเท่าไหร่นะครับ สี่สิบสี่ ปี นะครับขอให้ยืนหยัดอยู่กับมวลมหาประชาชนตลอดไปปรบมือดังๆให้กำลังใจคุณลูกหมีนะครับ ผมส่วนตัวไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ได้มาร่วมต่อสู้กับพวกเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ น่าดุเหมือนเสือแต่ไม่น่าเชื่อว่าชื่อลูกหมีครับพี่น้องที่รักครับ ใจดีเหลือเกิน แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ พี่ปองและก็พี่สำราญคงพูดไปบ้างแล้วเรื่อง ดี เอส ไอ ก็ศาลท่านก็ จำแนกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ไม่เคยมีหมายจับ ศาลท่านก็มีคำสั่งอนุมัติออกหมายจับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมทนายเราคงได้ ต่อสู้และก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์กันต่อไป แต่อีกส่วนหนึ่งสิบสามคนเนี่ยเนื่องจากมีคดีเก่าอยู่แล้ว นะครับแล้วก็อัยการได้สั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าทั้งสิบสามคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ปองพี่สำราญผม พี่แซมดินหรือพี่สมศักดิ์เนี่ยนะครับ อยู่ในเขตอำนาจศาลที่คุมตัวอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับพวกผมก็ต้องไป ไต่สวน สืบข้อเท็จจริงกรณีที่ ดี เอส ไอ ร้องถอนประกันตัว และวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมก็ยังต้องไปขึ้น สืบพยาน กรณีก่อการร้าย ปิดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับศาลท่านเห็นว่าคนเหล่านี้มีคดีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า พวกผมไม่ได้หมายจับแล้วเนี่ย จะไม่โดนข้อหากบฏ ข้อหากบฏวันนี้ทั้งสี่สิบสามคนโดนไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับแต่เราไม่กลัวครับพี่น้องครับ วันนี้ตั้งใจกับพูดกับพี่น้องหลายเรื่องด้วยกัน วันนี้มีการประชุมแกนนำและก็กรรมการกปปส ซึ่ง เลขาธิการก็มีดำริต่อที่ประชุมว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้มะรืนจะมีปฏิบัติการข้างนอกหรือไม่อย่างไรก็ตาม ส่วนที่เป็นงานประจำส่วนที่เป็นงานที่ต้องชิดกัน ถี่ขึ้นและก็เข้มขึ้นในช่วงนี้ก็ให้ประชุมที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลไปปกติ วันพรุ่งนี้ทาง ฝ่ายวิชาการที่ที่ประชุมมอบหมายท่านอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ยนะครับเป็นผู้ประสานงาน ก็จะมีการนัดหมายประชุมกันในเรื่องของกรอบ การปฏิรูปประเทศไทยนะครับซึ่งพวกเราได้สะสมแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นกันมา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่จะมีการประชุมกันภายในนะครับเพื่อนำเสนอกรอบและแนวทางปฏิรูปประเทศไทยต่อเวทีในวันสองวันนี้นะครับเพราะถ้าพี่น้อยได้ถ้าพี่น้องได้ฟัง พี่วิทยาแก้วพลาไดพูดเนี่ย คงเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะอยู่ตรงนี้อีกไม่กี่วันก็รู้คำตอบแล้วครับพี่น้องว่าเราจะชนะหรือไม่อย่างไร วันนี้จะเริ่มต้นด้วยประเด็นที่ พูดถึงความพยายามของระบอบทักษิณ ซึ่งเราเรียกกันว่าครม.ผีหัวขาดเนี่ย ยังไม่ยอมยุติบทบาท ยังไม่ยอมรับความจริงว่า อำนาจได้หลุดมือจาก นอมินีของระบอบทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว ความพยายามที่จะยื้อ ให้นายนิวัฒน์ธำรง รักษาการรองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนนายกซึ่งเป็นตำแหน่งยาวยืดและไม่เคยมีในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หารัฐธรรมนูญไม่เจอแม้แต่มาตราเดียวว่า ตำแหน่งแห่งหนนี้มันเคยมีหรือเปล่าแล้วเขตอำนาจมันขนาดไหนไม่มีใครประกันได้มีแต่ทนายความของฝ่ายเพื่อไทยว่ามีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้เลยเป็นเหตุให้การประชุม ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กับคุณนิวัฒน์ธำรง ต้องยื้อออกไป อาจจะอ้างว่ายื้อเพราะตกลงกันเรื่องสถานที่ไม่ได้ก็ว่าไป แต่ข่าววงในบอกว่ามากกว่านั้น มีโจทย์ที่ที่ประชุม จะต้องหารือกันคือกรอบอำนาจของนายนิวัฒน์ธำรงเนี่ย มีอำนาจทูลเกล้า พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้หรือไม่ เข้าใจว่าคืนนี้ก็คงมีการล็อบบี้กันวุ่นแหละเพื่อให้พรุ่งนี้ได้ข้อสรุปเรื่องนี้แล้วเดินหน้าเลือกตั้ง ประเด็นอยู่อย่างนี้ครับพี่น้องที่รักครับที่เราต้องส่งเสียงดังๆต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือว่า ใครประกันอำนาจนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง ไม่มีใครประกันครับว่าทำได้ มีแต่นายโภคินพลกุลนายคณินบุญสุวรรณ นายเรืองไกรฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยซึ่งก็ตีความว่ามีอำนาจเต็ม หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลตีความเป็นประโยชน์กับรัฐบาลทุกเรื่องอยู่แล้ว ไม่มีใครให้หลักประกันนี้ คำถามก็คือว่าถ้าดันทุลังกันมติที่ประชุมพรุ่งนี้ ไม่สนใจความชอบธรรมไม่สนใจกฎหมายรัฐธรรมนูญ ดื้อดึงดันถวายร่างพระกฤษฎีกาไป จะเกิดข้อหาและคลายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือไม่นี่เป็นเรื่องที่ทั้งนายนิวัฒน์ธำรงและกกตทั้งห้าท่านพึงสำเนียกครับพี่น้องที่รักครับว่าท่านอาจโดนข้อหาก้าวร่วงพระราชอำนาจ อีกประเด็นหนึ่งที่ พรุ่งนี้ ทั้งนายนิวัฒน์ธำรงและกรรมการการเลือกตั้งต้องตอบประชาชนให้ได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ แล้วอย่ามองข้าง สามจุดแปด พันล้านที่ใช้ไปในการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะสองกุมภาตกลงใครเป็นจำเลยต้องรับผิดชอบภาษีประชาชน ตอบเราก่อนใช่ไหมครับ วันนี้ยังไม่มีความชัดเจน แต่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วว่าให้รัฐบาลรับผิดชอบ สามจุดแปด พันล้าน แล้วเรื่องนี้มวลมหาประชาชนก็ท้วงไว้ใช่ไหมครับ ว่าเงินกว่า สี่พัน ล้านเนี่ย กลัวมันจะสูญเปล่า ก่อนเลือกตั้งสตงก็ทำหนังสือไปแล้วด้วยว่าให้ชะลอการเลือกตั้งไปก่อนเพราะกลัวจะเป็นโมฆะกลัวจะเปลืองงบประมาณเปล่าๆแต่ไม่ฟังเราวันนี้ต้องตอบเราให้ได้ใช่ไหมครับว่า สามจุดแปด พันล้านใครต้องคืนประชาชนครับพี่น้องที่รักครับ อีกคำถามหนึ่ง ที่ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องตอบเราก็คือว่า ถ้ากำหนดวันเลือกตั้งกันอีก แล้วมีเหตุให้เป็นโมฆะ ช่วยเขียนในร่างกฤษฎีกา ร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้ไหมว่าใครต้องรับผิดชอบใครต้องติดคุกถ้าการเลือกตั้งเป็นโมฆะซ้ำซากครับพี่น้องที่รักครับเขียนไปได้ไหม ถ้าอยากเลือกตั้งนัก ก็เขียนไปเลยได้ไหมว่าถ้าเลือกตั้งไม่ได้ใครต้องรับผิดชอบ เพิ่มไปอีกมาตราเข้าไปก็ได้ กล้าทำก็ต้องกล้ารับผิด ฉะนั้นวันนี้ความพยายามที่จะยื้อไปสู่การเลือกตั้ง ยากมากครับ แต่ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องอธิบายกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าทำไมเราต้องเดินหน้าปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็น นโยบายประชานิยม การติดสินบนทางนโยบายการทุจริตการเลือกตั้งแบบใหม่ที่สลับซับซ้อนมากขึ้น เราถึงต้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง พวกเราไม่เคยปฏิเสธการเลือกตั้ง แต่พวกเราคัดค้านการเลือกไปให้ทักษิณตั้งครับพี่น้องที่รักครับ ความพยายาม ที่จะจัดเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้ มันเป็นเพียงพิธีกรรมที่จะเลือกคนแล้วเอาไปให้ทักษิณตั้งว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นประธานสภาไม่ใช่ระบบเลือกตั้งแบบที่ทั่วโลกเขายอมรับครับพี่น้องที่รักครับ นี่เป็นเหตุผลที่พวกเราอยากปฏิรูประบบเลือกตั้ง รวมทั้งพรรคการเมืองก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งพวกเราก็อยากเห็นเร็วที่สุดเหมือนกับที่พี่น้องประชาชนบางส่วนอยากเห็นนั่นแหละ อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดกันมาก วันนี้มีการพูดถึงสถานะของ คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ว่าวันนี้ท่านใช้สถานะอะไร ในการเชิญชวนบรรดาองค์กรต่างๆทั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญองค์กรภาคธุรกิจเอกชนองค์กรทางวิชาการมหาลัย หรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้ท่านจะไปพบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและก็ปลัดกระทรวงหลายกระทรวง ความเคลื่อนไหวของประธานรักษาการประธานวุฒิสภาในขณะนี้ มีผลสะเทือนมาก แล้วดูเหมือน เริ่มมีความชอบธรรมหลายฝ่ายเริ่มสนับสนุนว่านี่จะเป็นทางออกที่จะฝ่าข้ามการเมืองโดยไม่ต้องมีสงครามกลางเมืองครับพี่น้องที่รักครับ มันเป็นทางออกเดียว ที่ยึดโยงกับรัฐธรรมนูญและก็ถือแนวทางสันติวิธี ฝ่าข้ามวิกฤตการเมืองโดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อกันอีกหลายฝ่ายเริ่มเห็น พอหลายฝ่ายเริ่มเห็นฝ่ายเพื่อไทยก็เลยส่งสัญญาณวันนี้ก็ได้ข่าวว่าเตรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดาสวและรักษาการประธานวุฒิสภา ซึ่งเขาเข้าใจผิด วันที่ลุงกำนันเลขาธิการกปปสไปยื่นหนังสือที่ อาคารรัฐสภา ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เขาไม่ได้ยื่นหนังสือต่อว่าที่ประธานวุฒิสภา เขายื่นหนังสือต่อคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในฐานะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งทำหน้าที่รักษาการประธานวุฒิสภาครับพี่น้องที่รักครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ เมื่อประธานสภาประธานวุฒิสภาไม่อยู่รองประธานคนที่หนึ่งก็ทำหน้าที่แทน ตำแหน่งนี้ไม่มีใครเถียง ถ้าไม่ชอบนิคมไวยรัชพานิช จะพ้นจากตำแหน่งไปได้อย่างไร เพราะตัวเองโดนชี้มูลความผิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ฉะนั้นตำแหน่งที่ชอบที่สุดของคุณสุรชัยในขณะนี้คือตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่รักษาการประธานวุฒิสภาครับพี่น้องที่รักครับนี่เป็นหนังสือที่เรายื่นไป วันนี้ เปิดรัฐธรรมนูญเทียบเคียงสถานภาพของนายนิวัฒน์ธำรงกับคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย พบรัฐธรรมนูญหลายสิบมาตรารองรับสถานะของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยมีความชอบธรรมเต็มตามรัฐธรรมนูญแต่ในขณะเดียวกันไม่เจอรัฐธรรมนูญแม้แต่มาตราเดียวรองรับสถานะนายนิวัฒน์ธำรงครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้จึงชัดเจนว่าคอรมอซึ่งก็เหลือแค่ยี่สิบสี่คน ตามรัฐธรรมนูญรัฐมนตรีเขาบอกว่าต้องมีสามสิบห้าคนรวมนายกรัฐมนตรีสามสิบหกคน วันนี้เหลือแค่ยี่สิบสี่ นายกไม่มีนายกรักษาการก็ไม่มี แต่เสลอจะตั้งรองนายกรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนนายก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น ภาวะขาดการนำแบบนี้จงส่งปัญหาต่อบ้านเมือง ส่งปัญหามากมายหลายฝ่ายจึงอยากเห็นรัฐบาลใหม่ และที่พวกเราสู้ในขณะนี้ เราไม่ได้เรียกร้องให้มีนายกรัฐมนตรีมารักษาการแทนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เรียกร้องให้หาคนมารักษาการนายกแทนคุณนิวัฒน์ธำรงนะครับแต่เราต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มปฏิรูปประเทศไทยแก้ไขวิกฤตการเมืองครับพี่น้องที่รักครับ อย่าเข้าใจผิด อย่าไปเข้าใจผิดว่าเรากำลังหาคนมาทำหน้าที่แทนยิ่งลักษณ์ เรากำลังหานายกรักษาการแทนนิวัฒน์ธำรงไม่ใช่ครับเราต้องการนายกที่เป็นคนดีคนกล้าฝ่าข้ามการเมืองด้วยสันติวิธีครับพี่น้องที่รักครับ เราต้องการตรงนี้ แล้วข่มขู่เปล่าๆดำเนินคดีประธานวุฒิสภา ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง กล่าวหาว่าผลการเลือกตั้งประธานวุฒิวันที่เก้าที่ผ่านมา ไม่มีกฎหมายรองรับ พี่น้องนึกดีๆครับ ว่าทำไมเพิ่งจะมาดำเนินคดีหลังจากผลการเลือกตั้งออกมา แน่จริงทำไมไม่ดำเนินคดีตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดก่อนเขาเลือกตั้งใช่ไหมครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเขาคาดหวังลึกๆว่าคนของเขาคือพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์จะชนะคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับพี่น้องที่รักครับ คิดในทางกลับกัน ถ้าผลการเลือกตั้งวันที่เก้า พลตำรวจเอกจงรักชนะท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย พรรคเพื่อไทยจะมาสรรเสริญเยินยอเสนอให้นายจงรักพลตำรวจเอกจงรัก ทูลเกล้าขอนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดทันทีครับพี่น้องที่รักครับ แต่โชคร้ายของระบอบทักษิณ ผลเลือกตั้งได้ประธานวุฒิสภาที่ระบอบทักษิณสั่งไม่ได้เลยสั่งคนดำเนินคดีกับท่านสุรชัยปรบมือให้กำลังใจท่านสุรชัยและวุฒิสมาชิกทุกท่านครับ